สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง Rubik's นะคะ แต่ว่าตอนที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ย เราพูดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ไม่ได้ยินเสียงเราก็เลยต้องมาพากย์แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่อง Rubik's กันเลย อันนี้แกะยากนิดนึงนะคะ เราต้องแกะ มาดูกันนะคะว่า Rubik จะลื่นไหม จะลื่นกว่าแต่ก่อนไหม เราก็จะเทียบให้ดูด้วย ว่ามันจะลื่นเท่าไหร่ เราสั่งแบบมีแม่เหล็กด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน เราแกะได้แล้วรูปทรงมันเป็นแบบ โอ้ยังไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ถึง โอเค Rubik ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่มันมีถุง ล้อมรอบอยู่แล้วต้องแกะถุงออกด้วย โอ้ทุกคน น่าจะบิดลื่นมากเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะทุกคน อันที่เราซื้อมาใหม่นะคะ แต่เราเนี่ยซื้อมาอันเดียวก่อนนะคะ เนื่องว่าราคามันแพงมากตั้ง300กว่าบาท ก็เลยซื้อมาลองก่อนนะคะ นี่ปัดแกะถุงออกมาให้แล้ว เราก็จะลอง บิดดูนะคะ อุ้ยทุกคนมันลื่นมากเลยค่ะ มันลื่นมาก มันลื่นมากเลยนะคะ นี่ให้ปัดลองเล่นดูนะคะ ปัดบอกว่ามันลื่นมากเลย แต่ปัดอาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่ามันลื่น แต่มันใช้ดีสุดๆเลยค่ะทุกคน นี่เราจะลองให้ปัดแก้ดูนะคะ อันนี้ปัดไปถึงชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สงสัยจะเริ่มถึงชั้นที่1นะคะ โอ้ มันเร็วมากเลยนะคะทุกคน Rubik นี้เนี่ย โอเคค่ะทุกคน เหมือนว่าปัดจะบิดสนุกเลยนะเนี่ย มันลื่นมากเลยนะคะ มันลื่นจริงๆค่ะทุกคน บิดแล้วมันเหมือนมันลื่นมากเลยอ่ะ มันเลื่อนจากอันเก่าเลยอ่ะ อันเก่าเป็น Grand Monster นะคะ Grand Monster ก็ลองบิดดู นี่บัดใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะเล่นสนุกเลยนะคะ โอ้มันลื่นมากเลยนะคะทุกคน โห สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย Rubik อันใหม่ลื่น